มหาลัย 华东理工大学 หรือว่า East China University of Science and Technology นะคะ เป็นมหาวิทยาลัยที่มีทุนภาคอินเตอร์ มีโครงการ1+4 เป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพตั้งอยู่ในเมืองเซี่ยงไฮ้ค่ะ ติดอันดับที่ 44 ของประเทศจีนนะคะ ติดโครงการ 985 211 Double First Class นะคะ แล้วก็ดังด้านเคมีมากๆ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่รายละเอียดการสมัครเนี่ย เรามารู้จักมหาวิทยาลัยนี้กันนะคะ แต่ก่อนมหาลัยนี้ชื่อว่า 华东化工学院นะคะ เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกทางตอนกลางหลังจีนยุคใหม่ที่เน้นด้านเคมีโดยเฉพาะค่ะ เกิดการรวมตัวจากทั้ง 5 มหาวิทยาลัยโดยเฉพาะเลยนะคะ เพื่อจะเกิดวิทยาลัยนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ในปี 1993 เนี่ยได้เปลี่ยนมาเป็นชื่อมหาปัจจุบันนี้ค่ะ มหาลัยนี้นะคะมีทั้งหมด 17 วิทยาลัยนะคะ ก็คือมีหลากหลายสาขามาก มีตั้งแต่แพทย์ วิทย์ วิศวะ บริหาร การศิลปศาสตร์ นิติ ศิลปกรรมศาสตร์ ปรัชญา ครุนะคะ ป.ตรีมีถึง 67 สาขาเลยทีเดียวค่ะ เป็นมหาลัยแรกของประเทศจีนนะคะ ที่ได้รับการรับรองจาก ABET แล้วก็เป็นมหาลัยแรกนะคะ ที่ได้รับการรับรองการเรียนการสอนจากทางเยอรมันและประเทศจีนด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ คณะบริหารของเขายังได้รับการรับรองจาก AACSB ด้วยเช่นกันค่ะ สาขาที่โด่งดังของเขานะคะ จะเป็นพวก Chemistry Material Science and Engineering นะคะ Chemical Biology Pharmacy Agricultural Science Computer Science and Technology Environmental Science MBBS ติดอันดับท็อป 1% จาก ESI ของโลกค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ มหาวิทยาลัยมีทั้งหมด 16,000 คนนะคะ ในระดับป.ตรี ป.โท และป.เอกมีทั้งหมด 15,000 คนค่ะ ก็เป็นมหาวิทยาลัยถ้าที่ประเทศจีนแล้วเนี่ยก็คือเป็นไซส์กลางๆนะคะสำหรับนักเรียนที่สนใจเรียนต่อที่นี่นะคะ ป.ตรีมีภาคอินเตอร์นะคะ จะเป็นสาขาเศรษฐศาสตร์และการค้าระหว่างประเทศค่ะ ที่เหลือจะเป็นภาคจีนหมดเลยนะคะ ป.ตรีภาคอินเตอร์เนี่ยต้องมีคะแนน IELTS 5.5 TOEFL 70 นะคะ ถ้าจบจากโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยก็ไม่ต้องมีคะแนนสอบพวกนี้ค่ะ ให้โรงเรียนออกใบแทนก็ได้นะคะ ภาคจีนนะคะ ปกติแล้วใช้ HSK 4 ถ้าเราอยากได้ทุนใช้ HSK 5 ถ้าเรามี HSK 3 สามารถสมัครโครงการ1+4 ได้นะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนไปถึงวันที่ 30 มิถุนายน แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะสมัครทุนนะคะ ก็คือสมัครได้แค่ถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นค่ะ ทุนที่สามารถสมัครได้นะคะ ก็จะมีทุนรัฐบาลเซี่ยงไฮ้ Type B นะคะ แล้วก็ทุนขงจื้อทุน1+4 ค่ะ ถ้าเราจ่ายเองนะคะ มหาลัยนี้ก็คือราคาโอเค ถ้าเทียบกับมหาลัยอื่นๆ ในเมืองเซี่ยงไฮ้แล้วนะคะ ภาคจีนอยู่ที่ 22,000 หยวนนะคะ แล้วก็ภาคอินเตอร์จะอยู่ที่ 40,000 หยวนต่อปีค่ะ คนจีนส่วนใหญ่นะคะจะแฮปปี้กับโรงเรียนนี้มากๆค่ะ เพราะเขาจะพูดถึงว่าคุณภาพของโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ดีมากๆค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ พี่อี้รู้สึกว่ามหาลัยนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะนักเรียนที่อยากจะไปเรียนต่อในเมืองเซี่ยงไฮ้ โดยเฉพาะเมืองเซี่ยงไฮ้เนี่ยมีนโยบายวีซ่าการทำงานสำหรับนักเรียนต่างชาติโดยเฉพาะนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเราอยากจะได้ทุนเรียนต่อที่เมืองเซี่ยงไฮ้ด้วย แล้วไม่อยากสู้ราคามหาลัยอื่นๆนะคะ สามารถเอามหาลัยนี้ไปในอ้อมอกอ้อมใจเราได้ค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ กดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย